ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา ภัคคชาดก ชาดกว่าด้วยอายุ ณ ราชิการาม สถานที่พระเจ้าปเสนทิโกศล สร้างถวายแด่พระตถาคตเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณมหาวิหารเชตวัน วันหนึ่ง ขณะที่พระศาสดากำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ มีคนจามดังขึ้น บรรดาพระภิกษุหันรีหันขวาง พากันส่งเสียงเอ็ดดังอื้ออึง "ใครจาม เงียบเดี๋ยวนี้นะ พระศาสดากำลังเทศนาอยู่" "ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราพูดในขณะที่จามได้ไหม" "ไม่ได้ พระพุทธเจ้าข้า" พระศาสดาตรัสต่อไปว่า "เธอไม่ควรว่าเขาในเวลาเขาจาม แต่ให้เอ่ยว่า ขอให้ท่านเป็นอยู่เถิด ผู้ใดว่ากล่าวผู้ที่จาม ผู้นั้นต้องอาบัติ" เมื่อหลายเดือนก่อน เกิดเหตุคล้ายกับกรณีนี้เช่นกัน มีพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังบิณฑบาตอยู่ แต่ดันจามขึ้น บรรดาชาวบ้านที่อยู่ใกล้รอตักบาตรเอ่ยขึ้น "ขอให้พระคุณเจ้าทั้งหลายจงเป็นอยู่เถิด" แต่ภิกษุรูปนั้นไม่พูดตอบ ชาวบ้านเอ่ยอีกครั้งว่า "ขอให้พระคุณเจ้าจงเป็นอยู่เถิด" ซึ่งพระภิกษุยังคงไม่ตอบ จากนั้นชาวบ้านจึงรวมตัวพากันไปกราบทูลพระศาสดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกัน เมื่อคฤหัสถ์กล่าวว่า ขอพระคุณเจ้าจงเป็นอยู่เถิด เราอนุญาตให้กล่าวตอบว่า ขอให้พวกท่านจงเป็นอยู่เถิด ภิกษุทั้งหลายพากันกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมดาการกล่าวโต้ตอบว่าจงเป็นอยู่เถิด เกิดขึ้นเมื่อไร พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาการโต้ตอบกันว่า จงเป็นอยู่เถิด เกิดขึ้นแต่โบราณกาล แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นเด็กชายที่อยู่ในตระกูลพราหมณ์แคว้นกาสี ซึ่งบิดานั้นมีอาชีพค้าขาย เมื่อลูกชายมีอายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ เช้าวันหนึ่ง ผู้เป็นพ่อเอ่ยกับลูกชาย วันนี้พ่อจะเอาเครื่องแก้วไปขายที่เมืองพาราณสี เจ้าช่วยแบกหน่อยได้ไหม ลูกชายพยักหน้าพร้อมกับเอ่ย ได้ครับ ขอบใจเจ้ามาก พร้อมกับตบไปที่บ่าของเด็กชายอย่างรักใคร่ จากนั้นสองพ่อลูกจึงออกเดินทางไปยังเมืองเป้าหมายทันที พร้อมกับเครื่องแก้วจำนวนมาก ทั้งสองเดินผ่านทางลูกรังสีแดงเข้ม สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ที่ขึ้นเรียงรายกันอย่างงดงาม เมื่อเวลาผ่านไป สองข้างทางที่เคยมีต้นไม้ใบหญ้าก็ปรากฏบ้าน อาคารขนาดต่างๆเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ก่อนที่ผู้เป็นพ่อใช้มือข้างหนึ่งปาดเหงื่อที่ไหลลงมาจากหน้าผากอย่างช้าๆ นี่ก็เย็นมากแล้ว ลูกหิวไหม เด็กชายพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นหุงข้าวกินกันเถิด ชายวัยกลางคนใช้สายตามองหาทำเลที่ตั้ง ทางนั้น ผู้เป็นพ่อชี้ไม้ชี้มือแถวแถวทหารที่ยืนรักษาประตู จากนั้นทั้งสองหุงหาอาหารก่อนที่จะกินอาหารมื้อเย็นอย่างเอร็ดอร่อย เวลาก็ล่วงเลยเข้าช่วงค่ำ อิ่มจัง ลูกชายทำท่าลูบท้องของตน เก็บของกันเถิด นี่ก็มืดแล้วไปหาที่พัก จากนั้นทั้งสองช่วยกันเก็บข้าวของ จากนั้นตระเวนหาที่พักในตัวเมือง แต่แล้วเหมือนโชคชะตาไม่เข้าข้างสองพ่อลูก ทั้งคู่หาที่พักไม่ได้เลย จนกระทั่งเดินมาหยุดที่เดิม วันนี้ทำไมหาที่พักยากเย็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะโรงเตี๊ยมไหน เต็มกันไปหมด ผู้เป็นลูกชายบ่นพึมพำ งั้นเราเข้าไปถามนายทหารคนนั้นไหม ก็ดีนะพ่อ จากนั้นชายทั้งสองเดินตรงไปยังนายทหาร ท่าน ท่าน เจ้าเรียกข้าหรือ นายทหารหันมาทางพราหมณ์ทั้งสอง คือว่าพวกเรามาค้าขาย แต่ตอนนี้ข้าหาที่พักไม่ได้ ท่านพอจะรู้หรือไม่ว่ามีที่พักไหม นายทหารนิ่งไปชั่วครู่ เหมือนกำลังใช้ความคิด อ๋อ มีอยู่ที่หนึ่ง ก่อนใช้มือชี้ไปอีกทาง มีศาลาอยู่ทางนู้น แต่มียักษ์อาศัยอยู่ สองพ่อลูกกล่าวขอบคุณนายทหารเฝ้าประตู จากนั้นจึงเดินตรงไปยังศาลา ณ ศาลาที่นายทหารเฝ้าประตูบอก ท่านพ่อนอนก่อนเถิด นอนได้จริงจริงเหรอ นอนได้ครับ ไม่ต้องกลัว ผมรู้วิธีจัดการ ถ้าอย่างนั้นหรือพ่อค่อยสบายใจหน่อย ก่อนที่คนเป็นพ่อค่อยๆเอนตัวลงบนพื้นกระดาน พ่อ ยื่นเท้ามาทางนี้ เดี๋ยวผมช่วยนวดให้ ในขณะเดียวกันยักษ์ที่นั่งอยู่บนขื่อกำลังเฝ้ามองการกระทำของคนทั้งคู่ วันนี้โชคดีจริงๆ มีมนุษย์หลงเข้ามา ยักษ์มีสีหน้าดีใจอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะใช้มืออันหยาบกร้าน หยิบเข้าไปที่ถุงผ้าบรรจุด้วยฝุ่นผงสีขาวเนียนละเอียด ก่อนที่จะโปรยผงลงยังพื้นเบื้องล่าง เสียงจามของพราหมณ์ผู้พ่อดังขึ้น ก่อนจะใช้มือของตนปัดไปมา ท่านพ่อเป็นอะไรหรือ มีฝุ่นเข้าจมูกรู้สึกคันนิดหน่อย ขณะที่คู่สองพ่อลูกกำลังสนทนากันอยู่นั้น ยักษ์ที่นั่งมองเหตุการณ์ด้านบนสบโอกาสไต่ลงมา หมายมั่นปั้นมือจะกินมนุษย์ทั้งสองให้สิ้น ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เห็นยักษ์ที่ปีนลงด้านล่าง จึงได้เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด นี่สินะต้นเหตุ คงเป็นยักษ์กินเนื้อที่ข้าเคยได้ยินที่เขาเล่าลือกัน เมื่อผู้ที่จามไม่ได้เอ่ยประโยคที่ว่า ขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิด ผู้นั้นจะกลายเป็นอาหารแก่ยักษ์ตนนี้ ช่างเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก จากนั้นชายหนุ่มหันไปทางพ่อที่ตอนนี้ตกตะลึงตาค้าง จ้องมองไปที่ยักษ์มีผิวสีแดงเข้ม รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด พ่อ ขอท่านจงเป็นอยู่120 ปี ขอปีศาจจงอย่ากินฉันเลย ท่านจงเป็นอยู่120 ปีเถิด ขณะนั้นยักษ์ได้ยินประโยคที่พระโพธิสัตว์เอ่ย เจ้าตัวถึงกับรำพึงรำพันว่า โอ้ยข้าพลาดอย่างนั้นหรือ น่าจะรีบปีนลงมาให้ไวกว่านี้ สีหน้าที่แสนเสียดายที่ตนนั้นได้พลาดมื้ออันโอชะ สติผู้พ่อที่เคยหายไปกลับมาอีกครั้ง เจ้ายักษ์นี้ไม่กล่าวตอบ คงหวังจะกินลูกและข้าเป็นแน่ ก่อนคนเป็นพ่อจะกล่าวตอบ แม้นท่านก็จงเป็นอยู่120 ปี พวกปีศาจจงกินยาพิษ ท่านจงเป็นอยู่120 ปีเถิด ประโยคคล้ายเดิมถูกพูดอีกครั้ง ความหวังที่ริบหรี่ของยักษ์ได้มลายหายสิ้นไป เราไม่สามารถกินได้ทั้งสองคน ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับไปยังขื่อบนศาลาที่เดิม ชั่วอึดใจพราหมณ์หนุ่มเอ่ยขึ้น เจ้ายักษ์ เพราะเหตุใดเจ้าถึงกินคนที่เข้ามาพักที่ศาลานี้ได้ล่ะ เรื่องนั้นก็เพราะเราอุปัฏฐากท้าวเวสสุวรรณอยู่ 12 ปี จากนั้นพระองค์จึงให้พร ข้าจึงทำได้ พระโพธิสัตว์ถามว่า เจ้ากินได้ทุกคนหรือ ไม่ ข้าไม่สามารถกินคนที่กล่าวตอบว่า ขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิดได้ นอกนั้นกินหมด ดูก่อนยักษ์ เจ้ากระทำอกุศลไว้ในภพก่อน เป็นผู้ร้ายกาจ หยาบคาย ชอบเบียดเบียนผู้อื่น แต่บัดนี้เจ้าก็ยังทำกรรมเช่นนั้นอีก เจ้าจะเป็นผู้ชื่อว่า มืดมาแล้วมืดไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้ไป เจ้าจงงดจากการกินคนเสียเถิด ยักษ์ยังคงนิ่ง เจ้าไม่เชื่อข้าใช่ไหม เรื่องที่เจ้าทำนั้นไม่ดี แค่ยังคงเงียบกริบ ก่อนที่ก้อนหินขนาดเท่าหัวเด็กถูกปาเข้ามาโดนหัวเจ้ายักษ์เต็มๆ เจ้าตัวถึงกับดิ้นพล่าน บรรดาก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยถูกปาขึ้นมาอย่างไม่เว้นว่าง จนเจ้าตัวเผลอปล่อยมือ ตกลงมาจากหลังคา พระโพธิสัตว์ที่กำลังรอจังหวะอยู่ ใช้ไม้หน้าสามฟาดเข้าไปที่ลำตัวของยักษ์ตนนั้นจนสะบักสะบอม พอแล้ว ข้ายอมแล้ว เสียงยักษ์เอ่ยขึ้น ไม่เหลือเค้าโครงความดุร้ายเหมือนก่อนหน้านี้ ดวงหน้าที่ปูดบวม หัวที่แตก แขนข้าที่ตอนนี้มีแต่รอยช้ำเป็นจ้ำๆ สภาพดูไม่ได้เลย เจ้าฟังข้านะ จากนั้นพระโพธิสัตว์เริ่มสั่งสอนเรื่องนรกสวรรค์ ทั้งขู่ทั้งปลอบ จนยักษ์กลัว ต่อจากนี้เจ้าจงอยู่ในศีลห้า วันรุ่งขึ้น ขณะสองพ่อลูกกำลังเดินตรงไปยังตลาด ระหว่างทางเสียงฮือฮาจากเหล่านักเดินทางที่เดินสวนมาดังเป็นระลอก ท่านกำราบยักษ์ที่อาศัยอยู่ในศาลาได้แล้วหรือ ท่านนั้นยอดฝีมือจริงๆ ขณะที่พูดก็จ้องมองยักษ์ที่ตอนนี้ถูกมัดด้วยเชือกขนาดใหญ่ โดยมีพระโพธิสัตว์เป็นคนจูง ผิวที่แดงก่ำเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำตามร่างกาย หน้าตาที่เคยหยิ่งผยอง ไม่เคยยอมใคร บัดนี้ไม่เหลือแม้แต่ความดุร้ายแม้แต่น้อย แล้วพวกท่านจะไปไหนกันต่อ เราจะไปขายเครื่องแก้วแถวตลาดฝั่งโน้น อย่างนั้นหรือ โชคดีนะท่าน จากนั้นนักเดินทางต่างแยกย้าย พระราชาขอรับ พระราชาขอรับ มีอะไรหรือ ดูหน้าตาตื่นมาเลย คือว่ามีชายสองคนสามารถเอาชนะยักษ์ได้ อย่างนั้นหรือ เจ้าไม่ได้ล้อเล่นนะ พระราชารับสั่งให้หาพระโพธิสัตว์ แล้วทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเสนาบดี และได้พระราชทานยศใหญ่แก่บิดาของเขา พระราชาทรงกระทำยักษ์ให้ได้รับพลีกรรม แล้วตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ การทำบุญมีทานเป็นต้น บำเพ็ญทางไปสวรรค์ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่า คำโต้ตอบว่า ขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิด ได้เกิดขึ้นแล้วในกาลนั้น แล้วทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ บิดาได้เป็นกัสสปะ ส่วนบุตรได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ